เครื่องดื่มตราคอมมานโด มีกรดอะมิโน ไลซีนและทอรีน ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ เราตามกันต่อเนื่องกรณีอาจารย์ณัฐพรโตประยูรไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไอการไปเสนอแก้ สองห้าหก ตั้งสสรร่างกันใหม่ทั้งฉบับทำได้หรือไม่นะคะ วันนี้มีมุมมองของนักวิชาการสายกฎหมายระดับคณบดีเลยทีเดียว ซึ่งให้ความเห็นประเด็นนี้ไว้น่าสนใจ เดี๋ยวเราติดตามรายละเอียดกันนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามาต่อเนื่องกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันก่อน เดี๋ยวเรื่องเรื่องที่เมื่อสักครู่เกริ่นไปเดี๋ยวไปติดตามกันช่วงหน้านะคะ เรื่องของโควิด สิบเก้า วันนี้บ้านเราก็ถือว่าการติดเชื้อรายวันของเราเนี่ยแซงหน้าระลอกแรกเหมือนกันนะพี่เป๊ปซี่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเดือนมีนาคมนะ
อืม ครับ
เราอยู่ที่ติดเชื้อรายวัน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายสูงที่สุดเลยนะคะ มาวันนี้เราติดเชื้อเนี่ยถ้าแบ่งเป็นเฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะ สองร้อยสามสิบเก้า ราย
ครับ ก็ยอดรวมวันนี้อยู่ที่
ก็เป็น
สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ยังประมาทไม่ได้นะคะ คุณหมอธีระเองก็ออกมาเตือนบอกว่าถ้าไม่อยากให้หายนะเกิดขึ้นเนี่ยแนะนำให้เขาดาวที่บ้านดีกว่า
ครับเนี่ยครับตัวเลขกราฟิกที่เห็นนี่นะครับ
เนี่ยนะคะ
วันที่ ยี่สิบ ธันวาเนี่ยวันนั้นก็เป็นตัวเลขของแรงงานต่างด้าวล้วนๆเนาะ
ค่ะ
ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า คือวันนี้เนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบ นี่ก็เป็น สองร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
ที่เป็น
คือสองร้อยสามสิบเก้า
ใน
นะคะ แล้วก็อีกสองรายเนี่ยจะเป็นต่างด้าวที่ตรวจเชิงรุกนะคะ
อืม
เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่สะท้อนบอกว่าเออมันมันมีการแซงหน้ากันเกิดขึ้น
ครับ
นะคะ
แล้ววันนี้หมอธีระก็มีความกังวลเนาะ
ค่ะ ก็แนะนำเลยบอกว่าไม่ประมาทกาดอย่าตก เพราะว่ามีโอกาสไปยืนติดเชื้อรายวันได้ถึง เก้าร้อยหกสิบ รายนะคะก็เลยขออภัย
อืม
เก้าร้อยสี่สิบ รายต่อวัน ก็เลยคุณหมอก็เลยให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เราสลับมาดูสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยนะคะ สำหรับติดเชื้อรายวันทั่วโลกนะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รายนะคะ แล้วก็ในส่วนของอินเดียนั้นยังคงอยู่ในหลักประมาณเนี้ยหมื่นปลายปลาย สองหมื่น นะคะ ล่าสุด สองหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย ส่วนเสียชีวิตทั่วโลกเนี่ยสูสีเกือบจะแซงหน้าสถิติเก่านะคะ หนึ่งหมื่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ
ครับ ก็ตัวเลขนี่ การเสียชีวิตในช่วงเดือนมกราคมก็มีการคาดการณ์นะครับโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานี่ น่าจะรุนแรงเพิ่มขึ้นไปดูในส่วนของภูมิภาคนะครับ วันนี้อินโดนีเซียครับจาก เจ็ดพัน กว่าวันก่อนนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาวันนี้ขยับไป แปดพัน นะครับติดเชื้อสะสมนั้น เจ็ดแสนสามหมื่น แล้วก็เสียชีวิตวันนี้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เสียชีวิตสะสม สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ขยับมา พันหนึ่ง ครับ สะสมติดเชื้อ สี่แสนเจ็ดหมื่น เสียชีวิตวันนี้ หกสิบแปด นะครับเสียชีวิตสะสม เก้าพันสองร้อย ครับเมียนมานั้นวันนี้ตัวเลขลดลงมานะครับ เหลือ หกร้อยสิบเก้า นะครับก็ลดลงมาต่อเนื่องนะครับถ้าดูกราฟิก ในช่วงที่ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลานะครับที่ขึ้นไปสูงสุด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
พฤศจิกายนก็ยังไต่ขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมตั้งแต่ต้นเดือนมานั้นตัวเลขก็ลงมาสามหลักต่อเนื่องนะครับในขณะที่มาเลเซียครับสถานการณ์ในมาเลเซียนั้นยังยังไม่กระเตื้องครับยังไม่เหมือนทางเมียนมาครับวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วในจำนวนนี้นะครับปรากฏว่ารัฐที่ติดเชื้อมากที่สุดขณะนี้นะครับไม่ใช่เป็นเซลังงอนะครับเซลังงออยู่เป็นอันดับสองนะครับแต่ว่ารัฐที่ติดเชื้อมากที่สุดก็คือรัฐยะโฮครับ
อืม
ซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดติดกับทางสิงคโปร์ครับวันนี้ติดเชื้อ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเลข ที่ยะโฮก็อยู่ที่หกร้อยเจ็ดนะครับสถานการณ์ในมาเลเซียนั้นก็ต้องบอกว่ายัง ในพื้นที่ชายแดนก็ยังมีการ ติดเชื้อนะครับน่ากังวลเช่นกันแล้วก็ในส่วนของไปดู United Kingdom นะครับ
ค่ะ สหราชอาณาจักรนะคะ วันนี้ก็สูงที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่มีการระบาดมา ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า รายค่ะ
ครับในส่วนของ วันนี้ครับรัฐมนตรีสาธารณสุขครับแมตต์แฮนค็อกนะครับท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าการติดเชื้อ จำนวนมากเนี่ยครับจาก ห้าหมื่นสามพัน เนี่ยก็บอกว่าจำนวนมากเลยที่เป็นการติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่
อืม
ซึ่งก็ รายงานก็บอกว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ติดเชื้อเร็วขึ้นจากสายพันธุ์เดิมนะครับแล้วก็แมตต์แฮนค็อกเองก็ยอมรับครับว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะครับแล้วมีความจำเป็นครับขณะนี้ ในการที่จะต้องมีการกำหนดมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นแล้ววันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับในส่วนของสหราชอาณาจักรนั้นวันนี้
ค่ะ
ก็มีการอนุมัติในเรื่องของวัคซีนป้องกันในส่วนของโควิด สิบเก้า นี่นะครับได้มาอีกตัวหนึ่งครับก็คือของทางออกฟอร์ดกับแอสตราเซเนกา
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นไฟเซอร์นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีการ ฉีดวัคซีนตัวใหม่นี้ให้กับคนของทางสหราชอาณาจักรเหมือนกัน
ค่ะ เนี่ยนะคะ ขณะเดียวกันสหรัฐค่ะ พี่เป๊ปซี่เห็นว่าล่าสุดมีรายงานพบเชื้อกลายพันธุ์แล้วเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ ในส่วนของสหรัฐนะคะ คุณผู้ชมดูตัวเลขของสหรัฐเดี่ยวๆก่อนก็ได้นะคะ ก็จะมีติดเชื้อรายวันเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่น สี่พันแปดร้อยหกสิบ รายนะคะ ก็พุ่งสูงทีเดียว แล้วก็เสียชีวิตนะคะ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด รายค่ะ เนี่ยนะคะ ก็เป็นสถานการณ์ในสหรัฐ เดี๋ยวเราดูรายงานติดเชื้อสะสมทั่วโลกกันหน่อยนะคะ แปดสิบสองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะคะ แล้วก็มีเสียชีวิตสะสมค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก รายนะคะ ส่วนติดเชื้อรายวันสูงสุดก็ยังเป็นสหรัฐ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน รายนะคะ อันดับสอง บราซิล ห้าหมื่นเจ็ดพัน รายค่ะ อันดับสาม สหราชอาณาจักร ห้าหมื่นสามพัน รายนะคะ อันดับสี่ รัสเซีย สองหมื่นเจ็ดพันสอง ราย และอันดับห้า อินเดีย สองหมื่น รายค่ะ ส่วนเสียชีวิตสูงสุดอันดับหนึ่งคือสหรัฐนะคะ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด รายค่ะ อันดับสอง เยอรมนี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ รายนะคะ อันดับสาม บราซิล หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า รายค่ะ อันดับสี่ อิตาลี หกร้อยห้าสิบเก้า รายนะคะ และห้า รัสเซียค่ะ ห้าร้อยหกสิบสอง รายค่ะ
ครับวันนี้ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าสถานการณ์การเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกาเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยครับมีการมองว่าน่าจะสูงเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับแล้วก็คาดการณ์กันแล้วเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะครับมีการเดินทางกันโดยทางสายการบินเนี่ยนะครับเยอะมีการตรวจเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประมาณการว่าล้านกว่าคนครับที่ยังเดินทางออกนอกพื้นที่กันเนี่ยนะครับซึ่งก็คือเป็นสถานการณ์เดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วง Thanksgiving Day เมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบหก พฤศจิกายนตอนนั้นนะครับและมีการคาดการณ์ว่าในช่วงกลางเดือนธันวาคมผู้เสียชีวิตจะขยับมาถึง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการคาดการณ์ล่าสุดนะครับทาง ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานครับว่าในช่วงเดือนมกราคมนั้นการเสียชีวิตอาจจะขยับอยู่ที่ สามพัน นะครับแล้วในเรื่องของสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับวันนี้ก็พบเป็นครั้งแรกครับที่รัฐโคโลราโดนะครับทางผู้ว่าการรัฐโคโลราโดเนี่ยจาเรดโพลิสเนี่ยครับท่านก็ออกมาเตือนแล้วก็พูดชี้แจงในเรื่องนี้ที่น่า แปลกใจก็คือว่าคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ในรัฐโคโลราโดเนี่ยครับอายุ ยี่สิบ เศษๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่มีประวัติเดินทางไปไหนมาก่อนเลยนุ่น
อ้าว แล้วไปติดจากใครอะคะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้มันก็เลยมีคำถามว่าอาจจะติดมาจากในชุมชนหรือไม่เนี่ยนะครับแล้วก็มีรายงานนะครับว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยขณะนี้ติดไปแล้วทั่วโลก ยี่สิบหก ประเทศนะครับแล้วห้าสิบ
ค่ะ
กว่าประเทศที่ห้ามการเดินทางไปจากสหราชอาณาจักรนะครับเดี๋ยวผมมีเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับมีรายงานเข้ามาด้วยเช่นกันครับวันนี้ครับทางแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยท่านก็ได้เดินทางไปที่ระนองนะครับเพราะว่าระนองนั้นก็เป็นพื้นที่ชายแดนที่ติดกับในส่วนของเมียนมาครับโดยในภาคใต้นี่แหละครับติดชายแดนเมียนมานี่ครับไทยเมียนมาทางภาคใต้เนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สอง ร้อยห้าสิบสี่ กิโลครับแล้วก็ไทย มาเลนะครับอยู่ที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลวันนี้ท่านก็ลงไปดูแลแล้วก็ให้มีการบูรณาการในการทำงานเพราะว่าระนองนั้นก็เป็นพื้นที่ซึ่งวันนี้ระนองเป็นพื้นที่หนึ่งในสามจังหวัดนะครับที่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมีระนองอำนาจเจริญแล้วก็ตราดนะครับรวมพื้นที่ติดเชื้อเนี่ยทั่วประเทศทั้งหมดสี่สิบแปดจังหวัด
อืม
แล้ววันนี้ท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับก็ มีให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ครับเดี๋ยวไปฟังความเห็นท่านหน่อยครับ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ได้เดินทางมาเน้นย้ำในส่วนของ กองกำลังที่ป้องกันชายแดนอยู่นะครับ ในเขตชุมพรระนองนะครับที่เรามี มีเขตแดนติดต่อกับ เมียนมานะครับ เราก็มาเน้นย้ำเรื่อง กรณีที่การลักลอบเข้ามาในส่วนของแรงงานต่างด้าว ให้กองกำลังป้องกันชายแดนนะครับได้เฝ้าตรวจอย่างเข้มข้น ถ้าหากว่าเราตรวจพบผู้กระทำผิด การจับกุมก็จะมีมาตรการในเรื่องของการกักกันในเรื่องของการควอรันทีนก่อนเพื่อที่ให้แน่ใจว่าการ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะไม่มากับกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวเหล่านั้นเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้าสู่กระบวนการในการกักกัน สิบสี่ วันนะครับ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ติดกับชายแดนเมียนมานะครับซึ่งทางระนองนั้น ก็ไม่มีการในฝั่งตรงข้ามในเมียนมาเนี่ยก็ยังไม่มีการระบาดมากแต่ว่าก็เป็นมาตรการป้องปรามนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่
อืม ค่ะ นั่นก็เป็นมาตรการที่เจ้าหน้าที่เองก็ยังคง เอ่อ เพิ่มความเข้มงวดอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่ประมาทไม่ได้เลยนะคะ เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าวิเคราะห์กันหน่อยคำร้องของอาจารย์ณัฐพร มีอีกหนึ่งเสียงที่หนุนแล้วบอกว่าฟังได้และมีโอกาสได้ไปต่อเดี๋ยววิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ จากคำร้องของคุณหมอวรงค์ถูกตีตกไปหลายคนก็จับจ้องบอกเอาแล้วความร้องของอาจารย์ณัฐพรโตประยูรล่ะจะมีโอกาสได้ไปต่อหรือว่าถูกตีตกหรือไม่นะคะ
อืมครับ
กับกรณีการร้องศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณานะคะว่าการกระทำของสสที่เสนอยติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ยมันจะขัดต่อมาตราสามมาตราห้าและมาตราสองร้อยห้าสิบห้าหรือไม่ ซึ่งวันนี้อาจารย์เจตโทนวนิกนะคะอดีตที่ปรึกษากรทและท่านยังเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัย
ธุรกิจบัณฑิต
ธุรกิจบัณฑิตด้วยนะคะ
ครับ
ก็มีทัศนะในเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าก่อนไปฟังเสียงอาจารย์เจตเนี่ยนะครับปูพื้นนิดหนึ่งครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับในเรื่องของมาตราสามเนี่ยนะครับที่อาจารย์ณัฐพรยื่นไปเนี่ยอาจารย์ณัฐพรเนี่ยท่านก็มองว่ารัฐสภาเนี่ยจะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญในย่อหน้าสองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาตินะครับซึ่งอาจารย์ณัฐพรมองว่ารัฐสภาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติไปตามนั้นนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งในในสอง ในสามอันนะครับแล้วก็มีพูดถึงเรื่องมาตราห้า
อืมใช่ค่ะ มาตราห้าเนี่ยบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมายหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้นะคะ
ครับและอีกมาตราหนึ่งนะครับมาตราสุดท้ายที่อ้างสามมาตราก็คือมาตราสองร้อยห้า ห้าห้า ที่พูดถึงเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จะกระทำไม่ได้นี่นะครับในข้อความแรกเลยที่บอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ
อืม
สองห้าห้าเนี่ยก็เป็นการระบุเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ามันต้องเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการยื่นแก้แล้วก็ตั้งสสลเพื่อร่างทั้งฉบับเนี่ยครับวันนี้ก็ได้สอบถามอาจารย์เจตซึ่งเป็นคณบดีนิติศาสตร์ของธุรกิจบัณฑิตนะครับท่านก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้ครับในมุมมองของนักกฎหมายเนี่ยที่มองแล้วบอกว่า ข้อเสนอของทางอาจารย์ณัฐพรเนี่ยน่าจะได้ไปต่อครับเอาไปฟังเสียงท่านครับ
ค่ะ
สามเนี่ยเขา พูดถึงว่าในการใช้อำนาจนะมันต้องใช้เป็นไปตามหลักนิติธรรมใช่ไหมครับ ทีนี้หลักนิติธรรมที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง หลักนิติธรรมก็คือมันต้องพิจารณาในกรอบการใช้กฎหมาย ซึ่งไม่ว่าการใช้กฎหมายจะเป็นกฎหมายระดับไหนจะเป็นระดับพระราชบัญญัติหรือระดับรัฐธรรมนูญก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องใช้ให้มันเป็นไปตามลักษณะของกฎหมายนั้นๆ เช่นถ้าใช้พระราชบัญญัติจะไปใช้ล่วงละเมิดรัฐธรรมนูญได้ไหมก็ไม่ได้นะครับถ้าใช้พระราชบัญญัติหรือแม้กระทั่งใช้รัฐธรรมนูญก็ต้องใช้ไปตามบทบัญญัติที่พระราชบัญญัติหรือรัฐธรรมนูญนั้นเปิดช่องไว้ซึ่งเข้าใจว่าการยกตามมาตราสามเนี่ยก็คงจะพูดถึงว่าในหมวดสิบห้านะครับใน หมวดว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเขาให้แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ การไป ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ย มันไม่ถูกต้องตามหลักนิติธรรมเข้าใจว่าท่าน แสดงในทัศนะแบบนั้นนะที่สองก็คือว่าในส่วนของมาตราห้าเนี่ยบอกว่า บรรดากฎหมายทั้งหลายเนี่ยจะไปขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้เพราะกฎหมายบรรดาที่มีทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด การมีพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมนะครับรัฐธรรมนูญโดยการเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ทางอาจารย์ณัฐพรก็คงจะถือว่ามันเป็นการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นมันก็จะใช้บังคับไม่ได้ตามมาตราห้าแต่ตามที่ผมเข้าใจมันเป็นแบบนั้นทีนี้ถ้าเกิดถามว่ามุมมองความคิดเห็นของผมเนี่ย คือ ผมว่าแบบที่อาจารย์ณัฐพรยื่นเนี่ยมันก็มันก็ฟังได้นะแต่โดยรวมเนี่ยผมคิดอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญคือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นในระนาบเดียวกันกับที่อาจารย์ณัฐพรยื่นเนี่ยผมก็มองว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไม่ใช่การยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ การที่ไปมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับคือใน ร่างหนึ่งร่างสองของสภาเนี่ยครับที่มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ว่าด้วยการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้ผมก็ถือว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญให้แก้ไขเพิ่มเติม ถ้าท่านต้องการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านก็ต้องไปถามประชามติว่าประชาชนเนี่ยจะให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไหม
คือถ้าฟังจากอาจารย์เจตพูดเนี่ยแปลว่าคำร้องของอาจารย์ณัฐพรดูแนวโน้มแล้วน่าจะได้ไปต่อ
ครับน่าจะได้ไปต่อไม่ อาจจะไม่ไม่ซ้ำรอยที่หมอวรงค์
หมอวรงค์นะคะ
นะครับโดนไปตรงนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คืออาจารย์ณัฐพรเนี่ยได้ไปหาหลักฐานมาเพิ่มเติมนะครับส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเอกสารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับที่เห็นนี่นะครับเป็นปกหนังสือเนี่ยครับว่าด้วยเรื่องความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตรา ของธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยครับ ในนี้เนี่ยก็จะพูดถึงรายละเอียดของการแก้ไขมาตรา สองห้าห้า ที่อาจารย์ณัฐพรอ้างเนี่ยครับซึ่งในนี้ก็มีอยู่ถ้อยคำนะครับที่พูดถึงว่าการแก้ไขเพิ่มเติมทั้งฉบับเนี่ยจะกระทำไม่ได้เลย
อืม
ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทางอาจารย์ณัฐพรเนี่ยนะครับใช้ประกอบ ในคำร้องที่ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญผมก็ถามในเรื่องนี้กับทางอาจารย์เจนะครับไปฟังมุมมองครับว่าท่านมองเรื่องนี้ยังไง
ณัฐพรหยิบยกมาเนี่ย มันน่าจะเป็น สิ่งที่ได้เขียนขึ้นโดย บรรดาผู้ที่ยกร่างรัฐธรรมนูญก็คือคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับเขียนเอาไว้ว่ามุ่งหมายว่าในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญคือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไม่ใช่การยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับดังนั้นเนี่ยก็เลยเขียนเอาไว้ว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยทำไม่ได้
อืม อืม
นะแต่ที่บอกว่าทำไม่ได้ก็คือก็คือทำไม่ได้โดยน่าจะโดยสภา แต่ถ้าเกิดไปถามพี่น้องประชาชนแล้วพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์ผ่านการประชามติว่าจะเอารัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนี้มันก็ทำได้อยู่แล้วล่ะ ก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับอาจารย์ณัฐพรก็คงจะพยายามสื่อนั้นว่าสภาทำไม่ได้คือไม่ใช่ว่าไม่สามารถมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับได้เลยแต่สภาทำเองไม่ได้ต้องไปถามประชาชนก่อน
อืม
ก็ทางศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็จะมีการประชุมกันทุกวันพุธนะครับ
ค่ะ
ในวันพุธหน้าวันที่หกเนี่ยก็มีข่าวว่าอาจจะมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นหารือนะครับซึ่งประเด็นแรกนี่ก็คงจะต้องในเรื่องของการวินิจฉัยว่าจะรับคำร้องหรือไม่
ใช่ทีนี้ถ้ารับแล้วไปต่อแล้วเมื่อกี้ฟังอาจารย์เจตเหมือนกับว่าคือสภาจะไม่มีอำนาจในการยกร่างทั้งฉบับแต่ถ้าเกิดถามประชาชนก่อนประชามติอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้ก็จะเหมือนกับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นุ่น
อืม
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนะครับพลเอกสมเจตเนี่ยท่านก็ยื่นเรื่อง ในเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าปี ห้าห้า เนี่ยพลเอกสมเจตเนี่ยนะครับท่านยื่นตามมาตรา สี่สิบเก้า
ก็คือล้มล้างการปกครอง
ใช่ครับที่เห็นว่าการแก้ไขตอนนั้นซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยนะครับผ่านวาระสองรอวาระสามแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็พิจารณาเรื่องนี้แล้วบอกว่าการที่ไปตั้งสสรเนี่ยนะครับมันทำไม่ได้ต้องมีการทำประชามติก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้า
อืม
เนี่ยนะครับเรื่องมันก็เลยเดินหน้าต่อไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้เมื่อกี้อาจารย์เจตก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
ว่าถ้ามีการไปทำประชามติก่อนเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็เหมือนปี ห้าสิบ
ค่ะ
มีการผ่านการลงประชามติมาก็ สิบหกล้านแปดแสนนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้
ค่ะ
ลุ้นนะครับวันพุธหน้าเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะเอาเข้าพิจารณารับหรือไม่รับถ้ารับแล้วเนี่ยครับทางศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะมีระยะเวลาอีกช่วงหนึ่งในการพิจารณาว่าจะเห็นตามหรือเห็นต่างในเรื่องของการแก้ไขหรือมองว่าไปอย่างที่ทางทางอาจารย์ณัฐพรเขาเสนอมานะครับในสองเรื่องก็คือการกระทำของผู้ถูกร้องเนี่ย
อืม ค่ะ
หรือคนที่ยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราสามมาตราห้าและมาตราสองห้าห้าและข้อที่สองนะครับที่ให้ศาลพิจารณาก็คือร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ทั้งสองฉบับที่มีการเสนอญัตติเนี่ยนะครับขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตราสามมาตราห้าและมาตราสองห้าห้า
อืมนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันวันพุธหน้านะคะแถลงแล้วอาจจะมีการพิจารณาประเด็นนี้ด้วยหรือไม่นะคะเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาดูกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับพลังประชารัฐในภาคใต้แผ่วๆหรือเปล่าแล้วเลือกตั้งครั้งต่อไปจะไปยังไงเดี๋ยววิเคราะห์กันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ผู้ชมคะย้อนไปการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งนั้นพลังประชารัฐสามารถจะช่วงชิงฐานเดิมของประชาธิปัตย์ได้สสในภาคใต้มาถึง สิบสาม ที่นั่งแต่ในโควต้านี้มันควรจะต้องได้รัฐมนตรีสักเก้าอี้หนึ่งไหมปรากฏว่าก็ไม่ได้เลย
คืออันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับว่า ภาคใต้นั้นซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของประชาธิปัตย์เนี่ยแล้วคนที่มีบทบาทสำคัญนะครับในของกลุ่มด้ามขวานไทยเนี่ยก็คือพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลเนี่ยนะครับในสิบสามคนที่เห็นในจอเนี่ยนะครับสี่คนครับมาจากจังหวัดสงขลา
อืม
ซึ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยมีสสทั้งหมดแปดคน ก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์กวาดทั้งแปดเลยนะครับแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเพราะกระแสของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับมาแรงมากประชาธิปัตย์เลยเหลือสามพลังประชารัฐได้มาสี่นะครับแล้วก็ภูมิใจไทยได้มาหนึ่งแต่ว่าในการเลือกตั้งเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ชี้บอกเหมือนกันนะครับว่าความนิยมของพรรคพลังประชารัฐมันถดถอยลงหรือไม่เพราะว่าในการเลือกตั้งนายกอบจครั้งที่ผ่านมานั้นพลเอกพันเอกสุชาตินะครับจันทรโชติกุลเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร กับนายก
รุ่นสิบสองค่ะ
รัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ลงนายกอบจ
อืม
แล้วหลายฝ่ายก็มองว่าน่าจะชนะได้สบายๆนะครับเพราะว่ามีผลงานโดดเด่นทำงานในพื้นที่มายาวนานนะครับเคยเป็นอดีตสสของพรรค ความหวังใหม่นะครับแต่ปรากฏว่าพันเอกสุชาติเนี่ยแพ้ไปร่วม สองหมื่น กว่าคะแนน
อืม
แล้วก็แพ้ต่อเสียงของประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับก็มีคำถามเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็ได้สอบถามเรื่องนี้กับพันเอกสุชาติครับท่านก็มองว่า สาเหตุหนึ่งที่ทำให้พรรคแพ้เนี่ยนะครับก็คือพรรคเนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่น
อื
เพราะว่าถ้าเราไปดูนะครับพรรคการเมืองใหญ่ๆนะครับมองว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นฐานการเมืองของการเมืองระดับชาติ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์นี่ส่งนายกอบจหลายพื้นที่นะครับเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยนะครับไม่ให้ส่งในนามพรรคและประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งครับที่ผู้การสุชาติเนี่ยก็มองว่าทำให้ความนิยมที่มีอยู่ในส่วนของพรรคเนี่ยนะครับไม่ได้มาหนุนเสริมในเรื่องของที่ทำให้พลังประชารัฐเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งที่ที่จังหวัดสงขลา
อืม
แล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็ค่อนข้างที่จะผิดความคาดหมายนะครับของคนที่ติดตามสถานการณ์แม้กระทั่งตัวพลเอกสุชาติเองก็ยอมรับนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมตรวจสอบกับนักการเมืองท้องถิ่นจากหลายฝ่ายนะครับก็บอกว่าการเลือกตั้งอบจครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้เสบียงเยอะมากก็คือมีการใช้เงินเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ทราบฝ่ายไหนนะครับแต่ว่ามีการพูดกันเนี่ยแล้วไอ้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกให้ถึงการรวมพลังของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ซึ่งในจังหวัดสงขลานั้นมีรัฐมนตรีสองคนนะครับขณะที่พลังประชารัฐทั้งภาคเนี่ยไม่มีรัฐมนตรีเลย
ค่ะ เออ
ประชาธิปัตย์มีรัฐมนตรีจากภาคใต้ทั้งหมดสามคนในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วประชาธิปัตย์ก็ได้มา
ค่ะ
ยี่สิบสอง
อืม
จากห้าสิบนะครับแล้วมีนักการเมืองจากภาคใต้เป็นรัฐมนตรีมีคุณจุรินทร์มีคุณถาวรเสนเนียม แล้วก็มีคุณนิพนธ์บุญญามณี
ค่ะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ซึ่งสองท่านนี้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
แล้วก็การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเรื่องนายกอบจเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันมากแล้วก็ได้คุยกับแกนนำของพลังประชารัฐหลายคนนะครับ
อืม
ที่ผมตรวจสอบพูดคุยเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังกับพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ก็ทำให้ถูกมองว่าพรรคเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์
โอ
แล้วก็ผู้นำพรรคนะครับไม่ได้มองเลยในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น
้ อืม
เพราะว่าอย่างน้อยยุทธศาสตร์ประธานยุทธศาสตร์พรรคของพลังประชารัฐนี่นะครับต้องเห็นความสำคัญแล้วก็สนับสนุนผมเคยคุยกับผู้การสุชาตินะครับว่าทำไมถึงเล่นการเมืองท้องถิ่น
อา
ซึ่งผู้การชาติเนี่ยอธิบายบอกว่าการเมืองท้องถิ่นนี่นะครับถือเป็นหัวใจสำคัญของการขยายฐานของพรรคการเมือง
อืม
ก็เลยทำให้ตัดสินใจเนี่ยครับลงนายกอบจ
ค่ะ
ทั้งที่ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพันเอกสุชาติเนี่ยนะครับเป็นนักการเมืองที่โดดเด่นมาก
อืม
ของพลังประชารัฐในภาคใต้นะครับเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคในพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนผลักดันมาแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับสสในพรรคหลายคนก็ไม่มั่นใจครับว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงจำนวนที่จะเพิ่มจากสิบสามนะครับ
ค่ะ
จะรักษาหรือว่าจะถดหดหายไปเลยเพราะว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ตีตื้นขึ้นมาเยอะมากแล้วผู้นำพรรคที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยครับก็มีบทบาทสำคัญ
โอ้โฮ อ้อ ค่ะ อืม ในขณะที่
ในส่วนของการสร้างความนิยมของพรรคพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาครับ
ค่ะ อืม ในขณะที่ สิบสาม คนของพลังประชารัฐเองก็เหมือนกับดูจะแยกก๊กแยกเหล่ากันไม่เป็นเอกภาพด้วยนะคะ
ใช่ครับมีหลายกลุ่มครับมีหลายกลุ่มอยู่ในนั้นเลยซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่น่าแปลกใจมาก
อืม ค่ะ นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ